โรงเรียนคลองนาเกลือน้อยกลิ่นอยู่อุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 โรงเรียนคลองนาเกลือน้อย กลิ่นอยู่อุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ 215 หมู่ 10 ถนนประชาอุทิศคู่สร้าง ตำบลในคลองบางปลากด ประวัติโรงเรียน โรงเรียนคลองนาเกลือน้อยสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2482 โดยพระครูศาสตร์ อดีตเจ้าอาวาสวัดคู่สร้าง เป็นอาคารเรียนชั่วคราวมี 3 ห้องเรียนขนาด 8 คูณ 10 เมตร หลังคามุงจาก สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 ชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลบางปลากด มีนายทิพย์ศรีสุข รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ มีนักเรียนทั้งหมด 80 คน พุทธศักราช 2485 เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่เป็น โรงเรียนประชาบาลตำบลบางปลากด 6 โรงเรียนได้ย้ายจากที่ตั้งเดิมมาปลูกสร้างในที่ใหม่ของผู้ใหญ่ปรั่งกลิ่นอยู่และญาติ อุทิศให้จำนวน 5 ไร่ 2 งาน โรงเรียนได้รับงบประมาณปลูกสร้างอาคารเรียนแบบ 017 จำนวน 6 ห้องเรียน วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 โรงเรียนได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่อีกครั้งเป็น โรงเรียนคลองนาเกลือน้อย ปัจจุบันโรงเรียนได้เพิ่มเติมชื่อใหม่เป็น โรงเรียนคลองนาเกลือน้อย กลิ่นอยู่อุปถัมภ์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้ใหญ่ปรั่งกลิ่นอยู่และญาติพี่น้องสกุลกลิ่นอยู่ ที่ได้อุทิศที่ดินในการปลูกสร้างอาคารเรียน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางรัชดาวัลย์ ศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายชัยณรงค์กลิ่นอยู่ จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ระดับชั้นอนุบาล 91 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 381 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษา 208 คน รวมทั้งสิ้น 680 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน ดำรงไว้ในความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ก้าวพร้อมวิชาการ ประสานเทคโนโลยี มีระบบดูแลอย่างทั่วถึง เน้นซึ่งความปลอดภัย รักษาไว้ในคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุจริตสัมปันโนเจวะ สุวิชชาสัมปันโนจะเจวะ ลูกนาเกลือน้อยเป็นผู้ประพฤติดีและมีความรู้ สีประจำโรงเรียน ชมพูม่วง พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธวิโมกข์ เอกลักษณ์ สืบสานดนตรีมีคุณธรรมนำสู่อาชีพ คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมดีมีความรู้อยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงามรักความเป็นไทย